Productivity เนี่ย ผมพูดในฐานะที่เป็นวิศวกรโรงงานมาก่อนนะฮะ มันคิด คำพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยมันใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมอ่ะเป็นการคุยเรื่องของหลักประสิทธิภาพหลักประสิทธิผล ประสิทธิผลคือทำงานแล้วมันสำลิดผลถึงเรียกว่าประสิทธิผล ประสิทธิภาพคือทำสำเร็จภายใต้การใช้ทรัพยากรที่น้อย และก็จำกัดเพราะฉะนั้นการมี productivity คือแม่งได้สองแบบเลยงานเสร็จรุ่ล่วงไปอย่างสวยงามและและและมีการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดมาก ทีนี้บางคนก็เอามาใช้กับตัวเราเองใช่ไหมว่าโอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมงเราต้องแบ่งนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นไม่ไม่ไม่รู้พวกเราเคยรู้สึกไหมเวลาเราเวลาเราได้ทะเลถลายบ้างเนี่ยมันมีความสุขเนาะ แล้วพี่เชื่อว่ามนุษย์เราแม่งมีกลไกของตัวมันเองคืออะไรรู้ป่ะ พอเราถลายได้ที่อ่ะ <laughs> ทะเลถลายจนถึงจุดหนึ่งอ่ะอย่างเช่นวันนี้ตื่นเช้ามาอาจจะเป็นวันเสาร์สักวันหนึ่ง เรานอนดิ้นนอนพลิกไปพลิกมาอยู่บนโซฟา หันมาทีนึงอ่ะหยิบรีโมทเปิดดูซีรีส์ใน Netflix ดูไปดูมาเอาสั่งข้าวแล้วก็มานั่งกินกินกินอ่ะเบื่อเบื่อเดินไปกดเล่นเกมอะไรเงี้ยนะ พอเราแม่งถลายได้หนึ่งวันเต็มๆเราจะรู้สึกว่านี่นี่นี่ชีวิตกูจะเริ่ม <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มไร้สาระมากไปแล้ว พรุ่งนี้ วันอาทิตย์บางคนอาจจะอยากออกไปข้างนอกใช่ไหมไปใช้เวลาข้างนอกเดินเข้าร้านหนังสือสักนิดนึง อันนี้โดยส่วนตัวนะไม่ต้องเชื่อก็ได้นะ พี่ก็เลยเชื่อว่าบ้า การทะเลถลายเป็นกลไกหนึ่งของการดำรงชีวิต <laughs> เดี๋ยวกูเขียนหนังสือเล่มนี้เลยดีไหมเนอะ นี่พูดจากคนอายุเนี่ยปีนี้สี่สิบเก้าย่างห้าสิบแล้วนะ ก็เลยอยากจะบอกน้องๆว่า ให้มันพอดีเถอะวะอย่าไปโหมมากว่าแม่งเว้ย ตื่นเช้ามาแปดโมงถึงเก้าโมงต้องทำอันนี้เก้าโมงถึงสิบโมงต้องทำอันนั้นเลิกงานหกโมงต้องรีบขึ้นรถเพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งทุ่มจะต้องไปทำนู่นทำนี่ต่อเอ้ยแต่แต่ว่าถ้าทำได้ก็ดีนะ หรือถ้าทำได้เออคุณเก่งอ่ะคุณเก่งเออผมทำไม่ได้ผมยอมรับ ก็จะเป็นคนลักษณะที่ กำหนดงานก็พอว่าพรุ่งนี้ มันน่าจะมีงานหรือสองงานเท่านั้นแหละที่เราต้องทำให้เสร็จ เพราะถ้าเดี๋ยวทำไม่เสร็จปุ๊บชาวบ้านจะเดือดร้อน อย่างเช่นงานที่มันจะต้องส่งต่อให้คนอื่นอะไรเงี้ยนะ แล้วถ้าเราส่งเลทปุ๊บเดี๋ยวเขาพังเลยอะไรเงี้ย หรือมันเป็นงานที่มันต้องรีบทำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีงานอื่นๆต่อเนื่องจากงานนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งอ่ะพี่ว่ามันจะมีงานแบบเนี้ยหนึ่งถึงสองงานละมั้ง เนาะ แล้วเราก็ ก็ทำหนึ่งถึงสองงานนั้นให้เสร็จ ถ้าวันนั้นจะทำได้มากกว่านั้นคืองานสำคัญเสร็จแล้วนะแล้วแล้วได้ทำอย่างอื่นไปด้วยโดยที่ไม่รู้สึกล้าและไม่รู้สึกเหนื่อยเกินไปเออก็ดีก็ดี แต่ถ้าทำสองอันเนี้ยเสร็จไปแล้ว แล้วที่เหลือไม่เสร็จ เออก็เข้าใจได้ว่ามันถูกมองไว้แล้วว่าอันนี้มันไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด นะ เออโอเคไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอืม